หยุดหยุดชีวิตอยู่กับคนนี้ แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน สวัสดีค่ะ กิฟนะคะ จากช่อง EasyGroove Channel นะคะ วันนี้นะคะกิฟก็จะมาสอนดีดตบกันในเพลงหยุดนะคะของ Groove Rider นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาเจอ Channel ของกิฟเป็นครั้งแรกนะคะ ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กิฟกันด้วยนะคะ ปุ่มจะอยู่ด้านล่างนะคะ เขียนว่าติดตามนะคะ ยังไงก็ฝากกดเป็นกำลังใจให้กิฟกันด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กดแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กิฟกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคอร์ดแรกกันเลยนะคะ เป็นคอร์ด C major เซเว่น นะคะ pattern นะคะจะเป็นดึงเกี่ยวตบ ดึงเกี่ยวตบนะคะ โดยที่เวลาดึงนะคะ เราจะใช้นิ้วโป้งชี้กลางนะคะ ดึงสายที่ ห้า สาม กับ สอง นะคะ แล้วก็เวลาเกี่ยวนะคะ เราจะใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางนะคะ เกี่ยว สาม กับ สอง นะคะ วันนี้พูดไม่ชัดนิดนึงนะคะ ใส่ลีไม่ได้ใส่นาน <laughs> ฟันเริ่มห่างนะคะ ก็เลยต้องกลับมาใส่นะคะ สาม สี่ ดึงเกี่ยวตบ ดึงเกี่ยวตบ อีกรอบนึงนะคะ ดึงเกี่ยวตบ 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 โดยที่ดึงเกี่ยวตบ ดึงเกี่ยวตบจะเท่ากับหนึ่งห้องนะคะ คอร์ดต่อมานะคะ คอร์ด B minor เซเว่น นะคะ เราจะดึง ห้า สาม กับ สอง นะคะ แล้วก็เกี่ยว สาม กับ สอง นะคะ สาม สี่ ดึงเกี่ยวตบ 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 ต่อมานะคะจะเป็นคอร์ด A minor แล้วก็ ดี เซเว่น นะคะ สองคอร์ดนี้นะคะเขาจะอยู่ห้องเดียวกันนะคะ เราก็เลยจะแบ่ง pattern เป็น ดึงเกี่ยวตบ แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะคะ เป็น ดี เซเว่น นะคะ ดึงเกี่ยวตบแบบนี้นะคะ โดยที่คอร์ด A minor เซเว่น นะคะ เราจะดึง ห้า สาม สอง แล้วก็เกี่ยว สาม กับ สอง นะคะ แบบนี้นะคะ ดึงเกี่ยวตบ ต่อมาคอร์ด ดี เซเว่น นะคะ เราจะเล่น สี่ สาม สอง นะคะ แล้วก็เกี่ยว สาม กับ สอง นะคะ แบบนี้นะคะ ทันกันไหมเอ่ย <laughs> กลัวเร็วไปจัง อีกทีนึงนะคะ สาม สี่ ดึงเกี่ยวตบเป็นคอร์ด ดึงเกี่ยวตบ ดึงเกี่ยวตบเป็นคอร์ด ดึงเกี่ยวตบ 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 คอร์ด G major เซเว่น นะคะ ในที่นี้นะคะ กิฟก็จะจับเป็น G ธรรมดาแทนนะคะ ดึง หก สาม สอง แล้วก็เกี่ยว สาม กับ สอง นะคะ สาม สี่ ดึงเกี่ยวตบ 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 ดึง เกี่ยวตบ ต่อมานะคะคอร์ด E minor เซเว่น นะคะ เราจะดึง หก สาม สอง แล้วก็เกี่ยว สาม กับ สอง นะคะ สาม สี่ ดึง เกี่ยวตบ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  ต่อมาคอร์ด เอ เซเว่น นะคะ เราจะดึงสายที่ ห้า สาม สอง แล้วก็เกี่ยว สาม กับ สอง นะคะ สาม สี่ ดึง เกี่ยวตบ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  ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาเล่นท่อนฮุกไปพร้อมๆกันดูนะคะ สาม สี่ ดึง เกี่ยวตบ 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 ก็จะประมาณนี้นะคะ เพลงนี้นะคะก็จะเป็นเพลงที่ค่อนข้างเสียงต่ำพอสมควรนะคะ กิฟก็เลยทำการบวกคีย์เพิ่มขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะคะ สาม สี่ ฉันนั่งยิ้มลำพัง หัวเราะลำพัง สดชื่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงหรือความฝัน เกิดขึ้นด้วยกันทันตา ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตนี้มีเธอเข้ามา เธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นกล้าจะเปิดหัวใจ หยุดหยุดชีวิตอยู่กับคนนี้ แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ไม่เข้าใจตรงไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาถามกันได้นะคะ กิฟหรือว่าอยากจะขอให้สอนเพลงอะไรเพิ่มเติมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ